สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะมีวิธีการง่ายๆในการเพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ Facebook กันนะคะ ตัวนี้จะช่วยดันโพสต์เปิดการมองเห็นด้วยนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลย เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกดูบริการตรงนี้กันก่อนได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ สามารถกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่าน Google ตรงนี้เลยค่ะ ง่ายดายมากๆเลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกกันไปได้เลย ในตัวบริการมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ กดไปที่ Facebook กันแล้วก็มาที่หมวดหมู่กันเลย หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดมีถึง 4 หมวดหมู่กันเลย ขอเลือกเป็น S1 ด้านบน S1 ด้านบนสุดตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการด้านในค่ะ ขอเลือกเป็น S2 แล้วกันนะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เลือกเป็นเวลากันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดนะคะ 5 4 3 2 15 นาที ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยค่ะ ขอเลือกวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย
ดิเพื่อนเอนโจขอโอโจ้ด้วยเพื่อน
ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะงานยอดไม่ได้ขึ้นให้ยอดเดิมตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 59 คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 ใส่กันไป 100 เลยค่ะ ในราคา 3 บาทกดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบนะคะเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้ว นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่นึงค่ะไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในแถบนี้จะเป็นแถบออเดอร์นะคะ จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อทั้งหมดพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆก็จะอยู่ด้านนี้เลย ตัวด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขออเดอร์นะคะเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ ตัวนี้รองรับได้ทุกๆธนาคารเลยนะคะอังเปา Wallet ค่ะคริปโตตัวนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใด โอนเงินต่างประเทศก็จะง่ายง่ายได้ที่สุดเลยนะคะ จะเป็นคริปโตตัวนี้นะคะ ชื่อเพจตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ และมายังมีตัว True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในตัวบริการตรงนี้นะคะ หน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลย สามารถเลือกตรวจสอบกันได้หน้านี้เลยนะคะ ดูกดด้านขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยค่ะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ในหน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึง หรือออเดอร์ค่ะ ล่าช้าไปสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย หรือง่ายได้ตรงนี้ก็จะเป็นกดเข้าผ่านไลน์ ติดต่อทางแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ ไปดูหน้าการคืนเงินกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ สามารถรองรับทั้งของแอป PC และมือถือ Android iOS เลยนะคะ ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ แล้วยังมีการเช่าเว็บด้วยนะคะ สามารถมาตรวจสอบรายละเอียดและเรื่องเช่าเว็บกันได้เลยนะคะ ค่าบริการก็จะถูกลงนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMPTH ตัวนี้ค่ะ กดผ่านลิงก์กันไปได้เลย ไปเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ด้านในยังมีอื่นๆอีกมากมาย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลยค่ะ